สวัสดีครับ ทุกภาคส่วนต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีใหม่หรือ New Normal ในช่วงที่ผ่านมา คณะรัฐบาลก็ได้มีมาตรการและข้อกำหนดต่างๆ มาควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาด โดยได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งกรุณามาให้เกียรติเป็นประธานและแสดงปาฐกถาพิเศษ เพื่อให้คนไทย
กราบเรียน พณท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เอกอัครราชทูต และแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน And you always can be trusted เป็นหนังสือพิมพ์ เป็นหน้าต่าง ของประเทศ เพื่อสื่อสาร ข่าวสาร ต่างๆในประเทศ
มนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นกล่าวปาฐกถาบนเวทีครับ
สวัสดีนะครับ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทั้งหญิงและชาย การสร้างการรู้ข้อเท็จจริงอย่างกว้างขวาง ที่มีข้อมูลมีหลักฐาน นะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศไปด้วย การแสดงความเห็นให้ตรงไปตรงมานะครับ สร้างสรรค์สะท้อนความต้องการของประชาชน จะช่วยกันสร้างความเข้าใจบรรเทาความขัดแย้ง ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในสังคมให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างที่สุดในเวลานี้นะครับ ในเวลาที่เรากำลังมีปัญหา มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพลิกฟื้นประเทศของเราในช่วงที่ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในปัจจุบัน
ท่านนายกคะตอนนี้ขั้นตอนการทูลเกล้า เอาเอาไปก่อนค่ะ แต่ว่าท่าน
เพราะต่างประเทศเราคนละสิบล้าน คนไทยแปดล้าน แต่มันเริ่มดีขึ้นนะเราทำ
ท่านนายกคะเรื่องเรื่องบ่อนล่าสุดมีคลิปถอดกล้องวงจรปิดออกมานายกได้สั่งตรวจสอบเพิ่มเติมจากวันนั้นไหมคะท่านนายก
บอกเขาไปแล้ว